ออกมาแม่ เข้ามาบ้านกันเฮ็ดหยัง ออกมาเร็ว จักสิใช้ภาษาใดคุยกันแล้วเนาะ ก็บ่อยากฆ่าบ่อยากแกล้งกันแล้ว ให้ออกมา ออกมา เอาเร็วๆ ออกมา สิเปิดประตูให้ มาเที่ยเข้าห้องน้ำกลางค่ำกลางคืนมากัดกันเฮ็ดจั่งใดนี่ บ่กล้าอยู่นำเด้ ออกมาเด้อ อย่าสหาเข้ามาบ้านกันอีกจักเทื่อเด้อ ย้านเด้นี่ มันเข้ามาได้จั่งใด มุ้งลวดก็คือปิดอยู่ เธอมาได้จั่งใด เธอเข้ามาได้จั่งใด เปิดหน้าต่างก็มันก็ยังมุ้งลวดอยู่นี่นะ เธอเลื้อยมาได้แนวใด ฉันย้านเธอเด้นี่ มาเร็วๆ ออกมา บ่มีคนจับให้เด้นี่ สิเฮ็ดกันจั่งใดบัดนี้ เอ้า สิเบิ่งกันจั่งซี้บ่ อยู่นำกันบ่